มึงใช้คำว่าคนที่รักเปรี้ยว ยังมีอยู่โถไอ้เหี้ย มึงคิดได้ไงเนี่ยไอ้สัส ฮะ กูยอมใจมึงจริงเลย โหแต่งข่าวได้แบบมันอ่ะ มันสั้นมันสั้นไปขยายความให้มันดูแบบ ให้มันการมีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเพิ่มขึ้นโอ้โหเหี้ย กดไลค์กดไลค์อย่างนี้ไม่สะใจสัตว์อย่างนี้ต้องกดไลค์อย่างนี้เหี้ย ถ้าไม่มีสื่อแล้วกูจะรู้ไหมมีข่าวว่าหั่นศพหั่นศพเนี่ยเหี้ย ก็มึงปล่อยสื่อออกมาอย่างนั้นน่ะปล่อยมาทุกวันทุกวันมันก็มีภาพละมันก็มีบางภาพที่กูเห็นกูก็ไม่ได้คิดแตกแยกไปจากพวกมึงเลยกูแค่คิดเพิ่มเติมแค่นี้มึงก็หาว่ากูแม่งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเข้าข้างฆาตกรเข้าข้างฆาตกรข่วยอะไรเหี้ย ใช้สมองคิดนิดนึง ว่าเขาจะแปลความหมายเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าแม่งจะสักแต่ขายข่าวขายข่าวขายข่าวเหี้ยอะไรแม่ง ขายแม่งไม่ได้ดูหีดูแตดแม่งเหี้ยอะไรเลย วันนี้ พวกเราเสพสื่อเพื่ออะไรกันวะ สนองอะไรความแค้นของตัวเองความสะใจ อะไรอย่างนี้ป่ะ สร้างสรรค์หน่อย สร้างสรรค์นิดนึงไม่ใช่ชี้นำอย่างเดียวคนเป็นเหยื่อก็คือพวกกูเนี่ยที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมแตกต่างไปจากมึงเนี่ย ไอ้สัตว์ ทำให้กูดูเป็นคนเลวซะอย่างนั้นดูเป็นคนไม่ดีเป็นคนเข้าข้างคนผิด มึงคิดอย่างนั้นนะ พวกที่ดูสื่อแล้วจิตตกเนี่ย มึงดูแล้วแบบไอ้เหี้ยอยากแก้แค้นอยากอะไรเงี้ยแต่พอมึงทำอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายบางทีมันก็ทำอะไรไม่ได้ มึงก็รู้สึก คับแค้นใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยพานไงไอสัตว์พานคนมาพานแบบ ไม่มีเหตุผลน่ะ กู เว้ย เหี้ย แล้วไม่ต้องมาบอกว่าเหี้ยมึงพูดหยาบทำไมวะ กูเป็นสื่อเหมือนกันไงสื่อให้พวกมึงรู้ไง ไม่ต้องมาดราม่าฟันกูในสัตว์ ฟันยังไงมันก็คือฟันจะบินจะเบิ่นจะเหี้ยอะไรมันก็คือฟันมันทองอ่ะ ทองไม่ได้สัตว์ดูดีไปมันขี้อ่ะ ถึงมันจะบิดเบี้ยวไงมันก็คือขี้ เหมือนกัน ประเด็นคือมึงชอบตีข่าวให้มันดูแบบ มันดูเวอร์ดูน่าสนใจดูขายได้อะไรอย่างเงี้ย ข่าวฆ่าเณรโบกปูนเนี่ยก็ฆ่าเหมือนกัน ใช่แต่มันไม่ประโคมข่าว มันไม่สะใจใช่ปะ มันสะใจไม่มากหรือยังไง เรื่องอีเปรี้ยวเนี่ยคงจะสะใจกว่าคนน่าจะชอบดูกว่า มันก็เลยแบบประโคมข่าวกันจังเลยอีเปรี้ยวเลยดูเลวโคตรเลวแสนเลวไปเลย ทั้งที่มันก็ไม่ดีอยู่แล้วเพราะมันก็ฆ่าคนอันนี้กูเข้าใจสัตว์ฆ่าคนแล้วไม่สลดด้วยนะยังมีทาแป้งหน้ายิ้มแป้นเลยเฮียแต่มันมีบางมุมไงมึงต้องเข้าใจว่าเอ้ยกูเห็นว่าเฮียมันก็อยู่กับเพื่อนผิดกับไอ้ผู้ชายไอ้ที่ตอนแรกแม่ง ไม่สนใจเฮียอะไรเอาตัวเองรอดอะไรอย่างนี้กูเห็นอย่างนั้นไงกูเลยรู้สึกว่าเฮ้ย อีสามคนนี้มันก็รักกันดีว่ะแค่เนี้ยกูเห็นแค่เนี้ยแต่มึงเห็นว่ากูเข้าข้างฆาตกร คือส่วนว่ามันจะรักกันมากหรือรักกันไม่มากกูก็ไม่รู้ กูดูข่าวจากพวกมึงอย่างเดียวเลยจากที่มึงสื่อมาให้กูเสพ กูก็เสพแล้วกูก็ รู้สึกอย่างนั้นน่ะ กูผิดเหรอ กูผิดมากใช่ปะ ฮะ กูถามมึงสองทีได้ไหม ถาม <laughs> มึงก็เปลี่ยนข่าวมั่งให้มันดูน่ารักน่ารัก อย่างเช่นไอ้เฮียนารูโตะถึงตอนไหนแล้วนะวันพีซไปถึงไหนแล้วได้เป็นราชาโจรสลัดหรือยังเนี่ยกูก็อยากรู้ข่าวแบบนี้มั่งมึงประโคมอย่างนี้มึงสิ ไอ้เหี้ยกูก็อยากรู้บ้างมีแต่อีเปรี้ยวอีเปรี้ยวอีเปรี้ยวทุกวันนี้กูแม่งกินเค็มไม่ค่อยได้อะไรสัตว์ลิ้นกูนี่รู้สึกว่าเหมือนจะแบบคลั่งไคล้กับความเปรี้ยวอะไรประมาณนี้ <laughs> และส่วนน้องที่กูแคป ที่มันแชร์โพสต์กูไปแล้วก็แบบไปอะไรนะ ไปว่ากูคิดได้ยังไงเนี่ยเพีย จริงๆกูคุยกับมันแล้วแหละ ว่าเนี่ยให้มันรู้สึก ว่าเวลาโดนแชร์ข่าวไปให้คนด่าเนี่ยมันรู้สึกยังไงก็ไม่มีอะไรก็แค่อยากให้รู้ถึงใจเขาใจเราแค่นั้นแล้วก็แต่ก็คุยกันดีคุยกันแล้วแหละว่าเอ้ยเดี๋ยวกูจะโพสต์อย่างนี้นะเนี่ยนะเดี๋ยวทนไปหน่อยเดี๋ยวกูเคลียร์ข่าวให้มันก็บอกว่ารีบๆหน่อยใจคอไม่ค่อยดี <laughs> เนี่ย ขอให้คุยด้วยเหตุผลมันก็มีอะไร ไม่ใช่พวกคนดังๆที่จะต้องมา ทะเลาะกันออกสื่ออะไรอย่างนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เริ่มจากตัวเราทั้งนั้นแหละ เพราะเราต้องการ สนองความสะใจของตัวเอง สื่อต่างๆก็เลยผลิต ขึ้นมาเสนอพวกเรา เพื่อให้เราได้เสพ ความสะใจตรงนี้ สะใจไหม มีอะไรดีขึ้นมาไหม กูก็ไม่รู้ กูจริงๆกูก็ไม่ได้ อยากจะทะเลาะกับใครหรอกแต่บางครั้งบางที มันก็เกินไป อะไรประมาณนี้พ่อไม่เคยสอนให้เรารักพ่อแต่พ่อสอนให้เรารักกัน ไม่ใช่ว่าต้องเกลียดแค้นอะไรอย่างนั้นจิตตกเปล่าๆมองถึงเหตุถึงผลของมัน กูหน้าเหี้ยนิสัยเหี้ย แต่กูก็มีเหตุมีผลกับเขาบ้างแยกแยะ กันสักนิดหนึ่ง โอเคครับผม เซบอย คิดถึงใจช้างวะ